สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ะนันกกนค่ะสวัสดีค่ะชื่อบะหมีนะคะก็มีเป็นศิลปินค่อนข้างใหม่มากเลยวันนี้ก็เป็นเวทีที่ใหญ่มากๆครั้งแรกของหมีคือปกติหมีมาเขาดาวที่ไอคอนสยามทุกปีอยู่แล้วแต่ว่ามาแบบมากับคุณพ่อมาดูปกตินะคะแต่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆเพราะว่าได้มาในฐานะศิลปินก็คือแต่ก่อนหมีเคยเป็นเกิลกรุ๊ปเนาะแล้วหมีก็มาทําเพลงของตัวเองเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยแบบว่ามีโอกาสได้ขึ้นโชว์บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในงานนี้คะ่ะเราก็เจอบะหมีกันมาวัน เราเจอกันครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ม <c oughs> ี่จะเตรียมความพิเศษยังไงบ้างคะเพราะว่าวทีใหญ่มากก็วันนั้นมีมาร้องธรรมดาคนเดียวแต่ว่าวันนี้นะคะมีก็ไปฟอร์มทีมฟอร์มวงมาค่ะก็จะมาเป็นแบบว่าเหมือนแนวเล่นสดเลยค่ะทุกคนก็จะมีกองอกีตาร์เบสคีย์บอร์ดแล้วก็ร้องอย่างนี้นะคะ <c oughs> ก็อยากให้พี่ๆทุกคนรอติดตามรอฟังนะคะเพราะมีทําเองทุกข,ขั้นตอน, <c oughs> ตอนเลยค่ะเพ <c oughs> ลงรวมถึง MV ด้วยนะคะวันนี้แฟนที่มาทำงานนี้โดยเฉพาะหรือว่าจะใครอยู่บ้านก็ มีงานต่อๆไปก็จะดีมากเลยค่ะทุกคนก็จะได้เห็นแบบฟูลแบนด์แบบนี้เลยค่ะใช่ค่ะเมื่อกี้วันนี้ถามว่าถูกแต่งตัอันนี้หนูเตรียมวิ่งลองไหมเตรียมค่ะมีเตรียมแบบว่ามองหน้าพี่ๆทุกคนเลยแบบว่าจดจำเพราะมันเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆในชีวิตเลยนะคะเมื่อกี้คืพร้อมแล้วเมื่อกี้ได้ลองใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นการเป็นครั้งแรกในเวทีกลมวงอย่างนี้ใช่คืออาจจะเคยสมัยก่อนเคยขึ้นเวทีที่แบบว่าเหมือนแบบมีผู้ชมอยู่ด้านหน้าแต่ไม่ ไม่ใช่ค่ะไม่เคยแบบว่ามีรอบทีม360องศาขนาดน,นี้ก็รู้สึกว่างานแบบใหญ่ขนาดน,นี้มีก็เตรียมพร้อมเหมือนกันค่ะที่จะทําให้แบบงานรู้สึกดีใจที่ชวนหมีมานะคะวันนี้จะมาดีเพลงคะวันนี้มี4เพลงค่ะก็เป็นเพลงของตัวเองหมดเลยนะคะก็อยากจะมาฝากพี่ๆทุกคนนี่แหละคะ่ะแล้ววันนี้นแฟน,นมีอะไรมีความจะใช้อะไรให้แฟนบ้างก็ซิงเกิลสุดท้ายซิงเกิลที่4นะคะเป็นเพลงที่หมียังไม่เคยปล่อยที่ไหนไม่เคยร้องที่ไหนก็ที่นี่จะเป็นที่แรกเป็นของขวัญให้กับทุกคนเลยค่ะวันนี้เราอยู แน่นอนค่ะมีไม่พลาดอยู่แล้วเพราะบอกแล้วว่ามาทุกปีกปีนี้รู้สึกว่าจะยิ่งใหญ่สุดๆเลยนะคะมี่ก็ไม่พลาดค่ะใช่ค่ะคุณพ่ออยู่นี่ด้วยการใช่ค่ะดูทุกปีสเ็นลปี หมีก็ยังคงทำผลงานเพลงออกเรื่อยๆทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Youtube, เอ o t i f y หรือว่าอะไรทุกช่องทาง Apple Music นะคะก็สามารถติดตามบะหมี่ได้แค่เสร์ชว่าบะหมี่ KT นะคะก็จะมีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆเลยค่ะถ้าทุกคนสับพอร์ตเค่ะแล้วก็ไหนก็เดี๋ยวคีย์ปีใหม่แล้วคุยพอ ก็อยากจะอวยพรแฮปปี้นิวเยียร์ถูกๆท่านเลยนะคะรวมถึงผู้ชมทางบ้านด้วยเนาะแล้วก็ที่นี่ด้วยอยากให้ทุกคนมีความสุขปังๆเฮงเรวยๆแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆในปีหน้าและปีต่อๆไปเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ